เขาบวชจริง
ไปอ่ะ
ที่บอกว่าไม่ต้องโทรมาเพราะห้องนี้อาจจะเกิดอะไรขึ้น
ส่งแล้ว
ไม่ให้น้องโทรหา
มีเพื่อนอยากมาไหม
เลี้ยงลูกของจริง
โอ้ย
อาบน้ำได้ไปใส่หู
ใส่หูหมา
เมาเป็นหมาทุกที
น่ารักจริงๆนะ
โอ้น่ารัก
อะไรอยากนะให้ไปอาบน้ำ
สงสารเขานะคะ
ใส่หูไหม
ไหวไหมเนี่ย
น่ารักเออ
จุ๊บเลย
คือแบบใส่ใส่หูหูมาหมาให้เขาแล้วก็
มีเพื่อน
ดูมีคนเขินว่ะ
ชื่นใจเดี๋ยวมันจะเลยเขินลูก
มีแฟน
นางน่าจะชอบให้แฟนนาง
ก็ต้องจูบไป
เดี๋ยวมันเลยเขินเมา
เพราะว่าตอนเราอ้อน
เล่นกันระบบอีกแล้ว
ลองบทบาทสมมติ
ห้องนี้เป็นไง
คู่ดีบ้าง
ขอดูเนี่ย
พอดี ได้น้ำหายนะแห้งแล้ว
เดี๋ยวป่วยดิ
ป่วยพี่ดูแล
น่ารักเนาะ
พี่ไฟฟ้าไม่ชอบเมียก็ก่อนที่กูย้ายไปอยู่กับแม่กูเคยนอนห้องเดียวกับโยธาแต่พอกูย้ายกลับมาโยธามันก็ไม่กูนอนด้วยหรอกมึงรู้ปะตอนปีหนึ่งอะพอกูย้ายไปหอในกูเลยต้องนอนห้องเดียวกับโยธากูโคตรดีใจเลยแต่พอกูรู้ว่ามันเกิดการชอบมันกู
อีกแล้ว
ก็เลยต้องเสียหายแล้ว
เดี๋ยวจะหลับไปทั้งชีวิตลูก
แต่เป็นคนที่เต็มใจนะพอเห็นว่าโยธามีความรักที่ดี
มีความ น้อยนิดๆแต่ว่าเราทำอะไรได้
กูก็ดีใจที่มันตัดสินใจแบบนั้นไป
เต็มใจ
น่ารักเสมอ
ทำเพื่อคนอื่นเยอะแล้วอะ
อยากให้โยธา
แต่ยังทำเพื่อตัวเองมากนะครับ
เฮ้ยหนูเปิดประโยคแบบเนี้ยอย่าเดี๋ยวเขาชวนมาอยู่ด้วย
นอนเข้าสว่างซอกอะไรพอดีเลย
จุกเหม่งต่างหาก
นั่นไงนั่นไง
ดีนะเมาที่มีแรง
ให้เป็นความสุขนะครับ
เฮ้ย
ได้มากกว่านี้เหรอ ความสุขล้นปี
เขาอยาก
ออกแล้ว
นะครับ
เหมือนกัน
พีท
ค่ะคู่สามคนเลยอ่ะ
นี่คือทดลองกัน
พี่ฟ้า เรื่องทำไมสายรหัสเทวดา
ก่อนแต่ง
จำไม่ได้
พี่โยธาบอกว่า ต้องไปรับต้องสายรหัสเทวดาพี่ตะวันนะ
รู้ได้ไงวะ
พี่ฟ้ารู้จักด้วยเหรอครับ เคยได้ยิน เห็นว่าเป็นพี่ทรงติดติดเหมือนลุงหน่อย ก็เลยถามเลยกินลุงสิไม่ได้แบบ
เขาไม่ใช่ลุง
พี่เตเขาครัวผมเหลือเขาอ่ะ ผมคงหาเงินให้เขาเลยแล้วไงต่อ เอาไงเนี่ยพี่ตะวัน
แอบแขวะเต้
จะไปเปิดร้านที่เทศกาลดนตรีในสวนที่นั่น
โอ้
ที่ไหน
ไม่น่า
ไปน่านที่ไหนที่นั่นที่นั่นที่ไหน จังหวัดน่าน พูดดีๆ
ปวดหัวแทน น้อง
ไฟฟ้า ไปด้วยกันได้ไหมครับ
ได้
โอ้ย
ง่ายจัง สมัครว่าง่ายๆนะครับ ผม มีอีกเรื่องที่อยากถาม เรื่องอะไรครับ
ทำไม
พี่โยธาบอกว่า
ว่า
พี่ไฟฟ้า ไม่ชอบให้ใครให้มันนอนบนเตียง จริงไหมครับ จริงครับ แต่ผมนอนได้สองครั้งแล้วอ่ะ พี่ไม่บอกเลย
ก็น้องวายไม่ใช่ใครที่ไหนไง น้องวายคือน้องวายไม่ใช่คนอื่น
น้องวายเป็นอะไรหมก
ผิดเพจ
อีก ไว้อีก เฮ้ยเราขนาดนั้นเป็นอะไรยังไง
ดูดูสวยมาไกลเลยค่ะ
นี่มากอ่ะ
สวัสดีครับ
ไม่
ต้องของที่เสริมเลยเนี่ยพิเศษเราอ่ะ
ปกติมาเยอะ
ที่หมายถึง
พูดมากเลยเหรอเดี๋ยวอู้กลับไปทำงานเลย
โอเคครับได้ครับอันนี้อะไรนะครับ
อย่าให้รู้เยอะเดี๋ยวหูเจ็บ
น่ารักอ่ะ
จริงสิ อันนี้อร่อยนะ
เรากินข้าวด้วยกันครั้งเท่าไหร่แล้วนะ
ถามอะไร
พอมาที่นี่ทีไร
เขินแล้วนะ
ผมนึกถึงสมุดเล่มนั้นขึ้นมา แต่ไม่เอามา
ลืมเอามาก็มีการตีย้อนหลังนะเป็นกฎ เพราะจำกฎได้ไง
เลยไม่เอามา
แต่ไม่เอามา ก็ผมอยากกิน
จีบมาจีบกลับไม่โกง
แต่รู้ต่อไปเรื่อยไม่ใช่แค่ห้าครั้งสิบครั้ง
เออ
จะบ้า
นี่แต่ได้กูหมดตัวเลยว่างั้น
พี่ไฟฟ้ายิงปืนกลน้องวายยิงปืนครก
จริงมา
มันขนาดนั้นเลย
ชอบ
แกอย่าไปนะ
ในฐานะประ
ไม่ว่าใครจะตามก็ตาม
ได้
ไม่ได้
ฮัลโหลพ่อ
พ่อ
พรุ่งนี้ไม่ว่างเลยอะครับ น่าจะกลับไปนั่งกินข้าวเย็นนะครับฝากบอกแม่นะครับว่าวันหลังแล้วกัน
งอนอยู่ไม่หาย
แม่มา
ครับสวัสดีครับ คุณแม่กลับมาแล้วครับ อืมกลับมาพรุ่งนี้บ่ายนี่ไฟฟ้าไม่รับหรอ ไม่ ลูกแกเยอะแยะให้คนอื่นพาบ้าง
งอน
เราไม่หายงอนอยู่แล้วครับ แกมันเหลือเยอะ อย่าเสียใจเลยมาก โอเค ดีแล้ว กูไม่ได้เงี่ยวเกินไปใช่ปะ ไม่นะครับ เก่งมาก เก่งมากเลย
พวกแบบหม่ำเหรอ
ใช่ครับ เก่งมาก
ไม่ใช่มีคนที่
ที่เก่งขนาดนี้ได้เนี่ยก็เพราะมีมึงอยู่ข้าง
โอ้ย ขนมขายขนมครกเหรอคะ
No friend no friend
เป็นแฟนกันสักที อันนี้
แฟนโน
ดูสายตา
เขิน
อืม ว่าเอากลับไปเถอะไม่แรงแล้วเนี่ย พุ่งเป็นอะไรวะ ทำอะไรกันเห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
คุณทำสำเร็จคุณทำให้ฉันตกใจ
ผี ที่หล่อที่สุดในโลกยังไงเด็กๆดึกๆแล้วมันไม่ยอมกลับบ้านนะไฟฟ้า
โดน
กำลังขนของทำบูธอยู่อะครับเสร็จแล้วกำลังจะกลับพี่ไฟฟ้าเสร็จยังครับเดินกลับพร้อมผมเนี่ยเดินคนเดียวอ่ะมึงหวังเองนะพี่ยังไม่เสร็จเลยเดี๋ยวจะจัดของต่อเนี่ย
ได้ดี
กลับไปก่อน
อย่าทิ้งพี่นะ
ดี
จะตามไปปะ
มึงว่าอยู่สักแปดตัวว่าเขาน่าจะอยู่นานเลยมึงอยากจะอยู่เป็น
ไปเลย เดินต้อยเลย
คนนี้อยากจะตัว
ไม่ลาพี่อันนี้
เพื่อนมึงอ่ะน่าจะอีกนาน แม่กูกลับแล้วอ่ะ นี่จะลากกูไปกินข้าวไม่ได้เลย
อันนี้ไข่น้
วันก่อนนี่ตามกูไปถึงคอนโดเลยนะ พี่ก็เลยมาหลบอยู่ที่เนี่ยนะอย่างน้อยก็ได้ทำงานอ่ะไม่ต้องคิดฟุ้งซ่านอะ
แล้วทำไมไม่โทรหาผมล่ะครับ จะมาอยู่คนเดียวทำไม
คงคิดว่าไฟฟ้าหน่อยแน่เลย
แล้วทำไมมึงไม่กลับกับเพื่อน
ำ เปล่าแม่
ก็ผมจะอยู่เป็นเพื่อนพี่ไง
อยู่เป็นแฟนได้ปะล่ะ
ก็เพราะมีมึงนี่ไงกูถึงอยู่คนเดียวไม่ได้เนี่ย
ก็พี่มีผมแล้ว จะอยู่คนเดียวทำไมล่ะครับ
เดี๋ยวนี้ค่าลง
เป็นแฟนกัน
ผมพูดความจริง
ไม่เบาค่ะ
น่ารักครับ
คุณเหนื่อยกับตรงนี้
เอ๋ไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวช่วยไปดูซ้อมโชว์หน่อยดิ
เอาเอามีดนั้นนะคะตั้งแต่แทงมาเลยถ้าสว่าง
Engineer Market ไง คือกูรับปากคุณพี่ไว้ว่าจะไปขึ้นโชว์ ไปไหมไป
ไม่ไหวแล้วนะ คุณนั่งพับเพียบอยู่แล้วล่าสุดอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหจากการแสดงพิเศษเพื่อเธอคนเดียวไปเนี่ย
จูจูกับกีตาร์
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอเคแล้วครับ
น่าจะแบบว่ามีขึ้น
พี่ร้องเพลงแล้ว
เล่นให้น้องดูก่อนปะ
มีเสน่ห์มาก
โอ้โห
ใช่ไหม
ทำไมสีสวยจังวะ
ใช่เหรอ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องโอ้ยไม่เอา เชยมาก
เคยมาก
แล้วมันแบบไหนครับแค่พี่เดินขึ้นมาแล้วยิ้มยิ้มเนี่ย คนก็หลงเสน่ห์ตายแล้ว
อุ้ย
แค่นั้นแหละ
เฮ้ย
แค่นั้นพอ
ไปเดินใหม่หลงปะ
เดินไป
น้องตกหลุมรักแน่เลย
ไปเดินเหรอ
ตามตามที่บอก
สวัสดีครับ
นี่รอเลย
รอ
ไอ้
เป็นไงครับ หลงเสน่ห์เนี่ยโอเคแล้ว
พี่จะบอก
เกิน
แล้วก็พี่ไม่หงุดหงิด
แค่พูดเลย
เพลงอะไรคุณคุณอ่ะ
คุณแต่พี่รอร้องก่อนพี่จำไม่ได้
ฉันไม่เคย
ตายแล้วเพลง
ตอนเธอมาตอนเธอถ้าฉันไม่ทำงานอยู่ตรงนั้น แม้ว่าเราเคยไม่ไกลแม้ว่าเธอไม่ดีฉันรักมากคงจะไม่กล้าคิดไปมากกันจะไม่บังเอิญอยู่ตรงนี้ พยายามแล้วจะไม่คิดจะไม่คิดแต่มันก็ไม่ง่ายเลย
ดีใจเนาะ
อยากจะเป็นเพียงแค่เพื่อนสนิทรู้ว่าไม่สิทธิ์ติดที่ใจไม่ฟัง ไกลเกินจะไม่คิดไกลไกลเกินที่จะห้ามใจคนใกล้ตัวของเธอก็หวั่นไหว ขอเข้าใจบ้างไหม เธอใกล้เธอมากสักเท่าไรยิ่งดูเหมือนจะแสนไกล เท่านั้นเก็บไว้
เอาผูนิ้งไปแล้วหนึ่ง
น้องเคิร์มแล้ว
โอ้ยแล้วเหมือนร้องเพลงให้แบบน้องวายฟังคนเดียวอ่ะ
เอ้าของของเขา
เขาเรียกอะไรน้อง
ไม่ อี พี เนี้ยน้องตกหลุมเขาอะแบบว่า
น้องเหม่อแล้วอ่ะ
เอ้า
เหม่ออะไรอ่ะ
พี่ไฟฟ้า
พี่ถามอะไรไปไม่ได้ยิน
ข้างล่างแล้วอะ
ชื่อศิลปินถูก
ขออภัยด้วยนะคะ
เมื่อกี้
คือว่า
พี่ถามว่าอะไรนะครับ
หนู
พี่ถามว่าพี่ร้องเพราะไหม วันงานหลังจากพี่ร้องเพลงจบเนี่ย ต้องมีคนชอบพี่เยอะขึ้นมากๆแน่เลย ไม่คิดงั้นนะ ก็เพราะ
ผมอะไรผมอะไรเร็วผมอะไรเร็ว ว้าวเฉยขาวเฉยขาวว่ะ
เพราะว่าชอบพี่เหรอ
ตอบไปลูก เรามันพุ่งชนอยู่แล้ว
ก็ ตอนที่พี่ร้องเพลงแล้วมองลงมา มันดูมีเสน่ห์มากเลย ทั้ง เสียงร้อง ทั้งรอยยิ้ม
อุ้ยเดี๋ยวมองอย่างนี้ไม่ไม่ไหวเลย
ละสายตาไม่ได้เลย เมื่อกี้วายรู้สึกแบบนั้นเหรอ
รู้สึกค่ะ
เราก็บอกตรงหมดเลยเว้ย
เพิ่งรู้สึกเมื่อกี้หรือว่า รู้สึกนานแล้ว
พูดตรง
จริง
พี่อยากได้เขาเป็นแฟนนะสิพี่
ทำไมถามแบบนี้ครับ เพราะพี่รู้สึกตั้งนานแล้ว
จะบ้า
โอ้ย เอาเลย อ๋อนึกว่าตอนเอื้อมหน้าเข้าไปจะจูบ
ละสายตาไม่ได้จริงๆเลย
โอ้ย
พี่ชอบไปนะ
ให้บอกว่าใคร
แกโอ้ก็เถอะ บอกแล้วเดี๋ยวแบบว่าคน มาหวานว่ามันพิเศษนะ
ใช่
Happy Happy
สวยมาก
โอ้ย
เยี่ย โอ้โหดีมาก
ดีมากเลย
โอ้โหโคตรดีเลย
โอ้ย